จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปที่การขยายประเด็น ก็เป็นประเด็นที่เราเคยนำเสนอและก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวหนึ่งครับที่มีคน เอ่อ ให้ความสนใจครับ เรื่องราวของวังน้ำเสียวนะครับ ปกติแล้วครับมีแต่วังน้ำวังน้ำเขียวนะครับ อันนี้คือวังน้ำเสียว ก็คือว่าคนที่เขาทำมาหากิน อย่างเช่นใน Facebook หรือว่าในเว็บนะครับ OnlyFans นี่ครับ เขาจะมีการถ่ายภาพนูดนะครับ แล้วก็ไปให้สมาชิกได้รับชมครับ ทีนี้คนที่ถ่ายทำนี้บางทีก็เป็นสามีภรรยากัน บางทีก็เป็นแฟนกันนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิป แล้วก็ลงไป ทางด้าน OnlyFans เพื่อที่จะให้สมาชิกได้เห็นครับ คนที่จะดูได้จะต้องจ่ายค่าสมาชิกครับ ทีนี้มันก็มีคนที่ดูคลิปนี้แล้วครับ ก็มีจิตเป็นกุศลครับ คือแทนที่จะดูคนเดียวก็มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำจิตน้ำใจจิตอาสา นั่นคือดาวน์โหลดคลิปดังกล่าวมาแล้วก็ไปแชร์ผ่านทางด้านกลุ่มไลน์บ้างทีนี้ครับ ไปทางด้านข้อความบ้างให้คนอื่นได้ดูโดยไม่ต้องเสียค่าสมาชิกครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าคลิปนี้โผล่ออกไปทั่วทีนี้ครับ แต่ว่ามันทำให้วังน้ำเขียวนี่ครับ เสียชื่อเสียงครับ แต่ว่าคนที่เขาทำนี่คือไม่ได้มีเจตนาจะให้ไปเผยแพร่ผ่านกลุ่มไลน์กลุ่ม Facebook ต่างๆนะครับ เขาเพียงแค่ลงไปที่เว็บของเขาเว็บที่ ให้สมาให้สมาชิกดูครับคือ OnlyFans แต่ OnlyFans นี่กลับไปเผื่อแผ่มีจิตสาธารณะครับ มันก็เลยทำให้วังน้ำวังน้ำเขียวนี่กลายเป็นวังน้ำเสียวครับ เสียภาพลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยว เขาก็เลยควานหาว่า ผู้ชายผู้หญิงคู่นี้ครับเป็นใครครับ เพราะว่ามีความผิด จริงๆแล้วคือความผิดก็คือเป็นการถ่ายทำคลิปนะฮะ ซึ่งจริงๆถึงแม้ว่าจะลงในเว็บของตัวเองก็ผิดกฎหมายนะครับ แต่ว่าคนที่ไปเผยแพร่นี่ก็ผิดกฎหมายเช่นเดียวกันครับ หลายฉบับก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้บอกว่าจากกรณีที่คู่รักชายหญิงถ่ายคลิปสยิวที่รีสอร์ทวังน้ำเขียว ได้มีการนำคลิปมาเผยแพร่ทางเว็บไซต์ ชื่อว่า OnlyFans นะครับ จนเป็นที่ฮือฮาสนั่นโลกโซเชียลครับ ซึ่งก็มีจำนวนคลิปนี้สามคลิปด้วยกันความยาวคลิปละประมาณ สี่ นาที ถ้าเผื่อความยาวสี่นาทีไม่เกิน สี่ นาทีนี่ก็สามารถที่จะแชร์ไปที่ทางด้านกลุ่มไลน์ได้เพราะกลุ่มไลน์นี้เขาจำกัดความยาวของคลิปไม่ให้เกิน ห้า นาทีนะครับ สี่ นาทีนี้ก็โอเคนะฮะ โดยต้นคลิประบุข้อความว่าวังน้ำเสียวครับแม่ นะฮะ ปรากฏว่าเป็นคลิปคู่รักชายหญิงคู่หนึ่งครับกำลังมีเพศสัมพันธ์กันในห้องพักรีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวครับ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้หลายภาคส่วนในอำเภอวังน้ำเขียวถึงกับออกมาตรวจสอบกันเป็นการเร่งด่วนนะครับ ซึ่งก็มีการนำเสนอข่าวนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วครับ มาล่าสุดนี้ครับเมื่อวานนี้เองครับพันตำรวจโทจิตรกรโพคำครับรองผู้กำกับฝ่ายสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรวังน้ำเขียวครับเปิดเผยบอกว่าขณะนี้ชายหญิงคู่ดังกล่าวที่อยู่ภายในคลิปครับได้เดินทางเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนแล้วโดยทั้งคู่ยอมรับสารภาพครับว่าเป็นผู้กระทำความผิดตามในคลิปจริงโดยเป็นคนตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายคลิปกันเองเพียงแค่ตามลำพังทางรีสอร์ทบ่มีส่วนรู้ส่วนเห็นบ่ฮู้บ่หันแต่ประการใดครับนะฮะทีนี้เราก็ไปดูตัวอย่างคลิปนะฮะที่ว่านี้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีการเบลอภาพนะเบลอภาพเพราะว่า ภาพนี้ไม่ได้ทำให้เกิดความชื่นชมนะฮะเขาต้องมีการเบลอภาพตามกฎหมายลิขสิทธิ์ พี ดี พี เอ นะครับ ในกรณีที่เรานำเอาภาพคนอื่นมาใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับจะต้องมีการเบลอภาพครับมิฉะนั้นอาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องได้ครับนี่ฮะภาพนี้ก็ปรากฏออกมานะครับ และก็บอกว่าวังน้ำเขียวเสียวสุดๆนะครับนายอำเภอวังน้ำเขียวสั่งล่าคู่รักโอลิแฟนเล่นสยิวว่อนโซเชียลครับ ทางนี้พนักงานสอบสวนจึงแจ้งดำเนินคดีนะฮะสองข้อหาด้วยกัน ก็คือนำภาพหรือว่าคลิปในลักษณะลามกอนาจารเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองแปดเจ็ดวงเล็บหนึ่งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือว่าปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับและก็ข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกและก็ข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราที่สิบสี่วงเล็บสี่ครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ และก็จะได้มีการดำเนินคดีนะฮะตามกฎหมายต่อไปนี่เป็นข้อมูลจากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ครับ ในขณะเดียวกันนะครับทางด้านหนังสือพิมพ์ Manager Online เองก็ไม่ได้ทิ้งประเด็นนี้ครับก็ยังคงให้ข้อมูลออกมาคล้ายๆกันนะฮะนะทีนี้เราไปดูทีนี้ครับนะฮะจากทางด้านหนังสือพิมพ์เมื่อสักครู่นี้เป็น Daily News อันนี้เป็น Manager Online ครับ Manager Online เขาบอกว่าดอดมอบตัวแล้วคู่หนุ่มสาวถ่ายคลิปเสียวในรีสอร์ทวังน้ำเขียวรับสารภาพโดนข้อสอง สองข้อหาข้อหาหนักจำคุกห้าปีครับนะฮะซึ่ง บอกว่าความคืบหน้ากรณีที่มีนำคลิปจาก OnlyFans ไปเผยแพร่ในโลกของออนไลน์จะเป็นที่ฮือฮานะครับโดยต้นคลิประบุข้อความวังน้ำเขียวเสียวโว้ยนะครับซึ่งเป็นภาพหญิงชายหญิงคู่หนึ่งร่วมกิจกรรมทางเพศในห้องพักรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอวังน้ำเขียวครับจังหวัดนครราชสีมาและก็หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปหลายภาคส่วนในอำเภอวังน้ำเขียวก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเมามันเลยครับถึงความไม่เหมาะสมและก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวของอำเภอวังน้ำเสียวเออโทษทีวังน้ำเขียวพร้อมทั้งมีการตรวจสอบให้ดำเนินคดีนั้นครับล่าสุดวันนี้ครับทางด้านพันตำรวจเอกพีรพงษ์ธนโพชัยอันนี้คืออัปเดตกว่า Daily News นะครับ ซึ่งพันตำรวจเอกพีรพงษ์ธนโพชัยนี่ก็เป็นผู้กำกับการสภอ.วังน้ำเขียวครับเปิดเผยบอกว่า คลิปดังกล่าวในคดีดังกล่าวนี้ได้มอบหมายให้พันตำรวจโทจิตรกรโพคำรองผู้กำกับฝ่ายสอบสวนของสภอ.วังน้ำเขียวครับเป็นผู้กำกับดูแลและก็ได้รับรายงานความคืบหน้าว่าผู้ก่อเหตุ เป็นชายหญิงคู่หนึ่งที่ว่าในปรากฏในคลิปนี้ครับได้เดินทางเข้ามามอบตัวต่อพนักงานสอบสวนแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับพร้อมให้การรับสารภาพว่ากระทำการจริงโดยตั้งกล้องถ่ายคลิปกันเองภายในห้องเพียงแค่สองต่อสองนะครับโดยทางด้านเจ้าของรีสอร์ทไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นแต่ประการใดครับส่วนความผิดนะฮะเราก็กล่าวไปแล้วว่าก็เหมือนกับที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับนะฮะอันนี้เรากล่าวไปแล้ว ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการส่งประวัตินะครับของผู้ต้องหาทั้งสองคนไปตรวจสอบประวัติอาชญากรที่กองทะเบียนประวัติอาชญากรสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติหากได้รับการผลของการตรวจสอบประวัติอาชญากรแล้วก็จะนำมาประกอบกับหลักฐานเพื่อสรุปสำนวนคดีส่งพนักงานอัยการเพื่อพิจารณาส่งฟ้องศาลตามขั้นตอนของตนของกฎหมายต่อไปครับเอาเป็นว่า ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยครับอ่ะนี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ กับคนที่มีจิตอาสาคือเขาเองก็ต้องการให้ลงเพียงแค่ OnlyFans นะฮะ OnlyFans แต่ว่าก็มีคนที่ดูดนะฮะหรือว่าดาวน์โหลดจาก เว็บไซต์ OnlyFans นี่มาเผยแพร่ผ่านโซเชียลนี่ครับมันก็เลยเลยเถิดครับจริงๆแล้วทั้งสองคนก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ให้มีการเผยแพร่กว้างขวางแต่ประการใดเพียงแค่ต้องการให้เฉพาะคนที่จ่ายเงินในเว็บไซต์ OnlyFans ดูเท่านั้นนะครับแต่ผู้ที่มีจิตอาสานะครับทำให้เขาเดือดร้อนครับแต่เขาก็ยอมรับสารภาพว่าได้ทำผิดจริงครับ อ่ะ ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้วก็คลิปพวกนี้ครับโอ้เดี๋ยวนี้หาดูง่ายแต่ก่อนนี้หาดูยากครับทุกวันนี้มีคนส่งมาให้ดูนี่โอ้โหดูจนตาแฉะเลยในทุกวันนี้ครับ <laughs> เพราะว่าคนที่มีจิตอาสานี่เยอะครับผมอยากให้เพื่อนมีความสุขไปด้วยแล้วก็กลุ่มที่ดู <laughs> หนังพวกนี้ครับไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับผมกลุ่มอื่นนี่ทะเลาะกันเรื่องการบ้านการเมืองนะครับแต่ว่ากลุ่มที่ดูหนังโป๊นี่ครับส่วนมากแล้วก็ต่างคนต่างดูเงียบๆครับไม่เคยส่งเสียงเอะอะมาเทิงรบกวนสมาธิของเพื่อนร่วมกลุ่มแต่ประการใดครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รู้รักสามัคคีดีมากเหมือนกันครับนี่เขาตั้งข้อสังเกตนะ <laughs> แต่ว่าคนที่สอบถามมาว่าเอ๊ะทำไมคุณนพพรนี่หน้าตูหน้าตาดูหน้าใสหน้าเนียนเหลือเกินนี่ไปได้ยาดีมาจากไหนบอกหน่อยจะได้กินยาดีด้วยนะครับผมก็บอกเลยว่าผมเองก็ใช้เซรั่มดุสิตานะครับบอกลาทุกปัญหาผิวเลยครับ เพราะว่าเป็นการสกัดจากงาดุสิตาเป็นการสกัดเย็นด้วยนะครับทำให้ผิวเนียนนุ่มอิ่มฟูป้องกัน ทำให้เกิดการเกิดริ้วรอยนะครับเป็น Natural Skin Care ครับสารสกัดจากธรรมชาติไม่ระคายเคืองใช้ได้ทุกสภาพผิวทั้งกลางวันและกลางคืนซึมซับเข้าสู่ผิวอย่างรวดเร็วนะครับ และก็รวมทั้งนะครับอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า ทรี ที่มีประโยชน์ต่อผิวนะครับทำให้ผิวนุ่มเรียบเนียนป้องกันการเกิดริ้วรอยชะลออายุเซลล์ผิวและก็ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำด้วยเวลาทาแป้งนี่แต่ก่อนหน้าแห้งครับพอทาแป้งแล้วเป็นโอกโลกครับแต่ว่าปัจจุบันนี้แป้งติดวันนี้เสียดายรีบร้อนมานิดหนึ่งครับหน้าใสหน้าเหลื่อมครับหน้าเลื่อมใสนะฮะเพราะว่าลืมทาแป้งครับเพราะว่ารีบมานะฮะวันนี้ครับก็แต่ว่าก็หน้ายังใสอยู่แต่ว่าหน้าเหลื่อมครับมีแสงสะท้อนแสงเงาเพราะว่าไม่ได้ทาแป้งด้วยเอาเลือกซื้อนะฮะกับทางด้าน Natural Skin Care นะครับดูสตาเซรั่มเขาจะมีทั้งโฟมล้างหน้าครีมกันแดดและก็เซรั่มบำรุงกายบำรุงผิวและก็บำรุงเส้นผมครับ เดือนหน้านี้เป็นเดือนเข้าพรรษาแล้วนะครับถ้าเผื่อใครที่จะซื้ออัฐบริขารไปถวายพระที่เรากราบไหว้บูชานะครับที่เราเคารพนะครับไปที่ร้านอุปถากสาขาสองนะครับเขาจำหน่ายอัฐบริขารที่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยครับถูกทำถูกวินัยแนะจากใจใช้ได้จริงอยู่ที่บ้านหัวเรือนะครับติดต่อหาคุณจิตนาครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง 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 หก เก้า และก็อย่าลืมบอกว่าฟังจากรายการนพพรคุยข่าวทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายนะครับคุณจะได้ลดราคาเป็นพิเศษจากนั้นคุณจินตนาร้านอุปถากสาขาสองบ้านหัวเรือ